ข้อดีของการยิ้ม หนึ่ง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรค การยิ้มช่วยเพิ่มการทำงานของเซลล์ เอ็น เค ไนน์ตี้ ซึ่งเป็นเซลล์ที่ช่วยฆ่าเซลล์มะเร็งได้ ช่วยเพิ่มความเข้มข้นของเอนโดรฟินในสมองทำให้ภูมิคุ้มกันมากขึ้น สอง บรรเทาความเครียด การยิ้มทำให้คอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดลดลง เวลาหัวเราะร่างกายต้องหายใจด้วยกล้ามเนื้อกระบังลมทำให้เซโรโทนินทำงานส่งผลให้ความเครียดเบาบางลง สาม บรรเทาความเจ็บปวด การยิ้มหรือหัวเราะ สิบห้า นาทีทำให้ทนความเจ็บปวดได้เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ การยิ้มและหัวเราะทำให้เอนโดรฟินซึ่งเป็นสารระงับความเจ็บปวดหลั่งออกมา สี่ มีผลในการบรรเทาอาการป่วยทางร่างกายหลายชนิด เวลายิ้มเส้นเลือดจะเปิด ความดันโลหิตจะลดลงส่งผลดีต่อหัวใจ การยิ้มช่วยยับยั้งการเพิ่มค่าน้ำตาลในเลือด ช่วยบรรเทาอาการท้องผูกโดยการปรับสมดุลของระบบประสาทอัตโนมัติ ห้า ทำให้ความจำดีขึ้น การยิ้มช่วยยับยั้งคอร์ติซอลจึงลดการสูญเสียเส้นประสาทในฮิปโปแคมปัสทำให้ความจำดี การยิ้มช่วยเพิ่มคลื่นสมองอัลฟาทำให้รู้สึกผ่อนคลาย จึงมีสมาธิในการจดจำได้ดีขึ้น หก ทำให้มีความสุข การยิ้มทำให้โดพามีนซึ่งเป็นสารแห่งความสุข และเอนโดรฟินซึ่งเป็นสารแห่งความสุนทรีถูกหลั่งออกมา เราจึงรู้สึกสนุกและมีความสุข คนที่มีรอยยิ้มอยู่เสมอระดับความสุขในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าจะสูงขึ้น เจ็ด ทำให้เกิดความคิดในแง่บวก เพียงแค่ยิ้มออกมาความคิดจะเปลี่ยนไปในทางบวก แปด ทำให้อายุยืน คนที่มีรอยยิ้มกว้างจะมีอายุยืนกว่าคนไม่ยิ้ม เจ็ด ปี เราอยู่ในสยามเมืองยิ้มมายิ้มกันนะคะ